ต่อไปในส่วนของสาเหตุของโรคตามคัมภีร์ชวดารนะคะ เริ่มตรงนี้ก่อน จากที่เราได้เรียนพื้นฐานมาแล้วนะคะ ในร่างกายของเรา ธาตุลม มี ลมมีอยู่หกตัวใช่ไหมคะ ตัวแรก กุฉิสยาวาตา คือลมในลำไส้ ตัวที่สองโกฏฐาสยาวาตา คือลมนอกลำไส้ สาม อุทังคมาวาตา คือลมที่พัดจากเบื้องล่าง สี่ อโทคมาวาตา คือลมที่พัดจากเบื้องบน ห้า ลมอังคะมังคานุสารีวาตา คือลมที่พัดทั่วกาย หก เอ่อ อัสสาสะปัสสาสะ คือลมหายใจของเรานะคะ คราวนี้ในคัมภีร์ชวดาร ตัวที่เรากำลังจะพูดถึง คือลมอุทังคมาวาตา และลมอโทคมาวาตา ลมทั้งสองตัวนี้นะคะ เมื่อระคนกันเข้า ทำให้โลหิตเป็นฟอง ทำให้เกิดโทษ ได้มากมายนะคะ เวลาที่เรา พูดถึงลม คือวายโยนะคะ วายโยนี่หมายถึงลม แต่ถ้าเราพูดคำว่าวาตะ คือ หมายถึงระบบ ระบบของลม ระบบของลมเป็นยังไง ลมนี่ก็ไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้ ใช่ไหมคะ เขาก็ต้องอาศัยความร้อน เมื่อเกิดความร้อน มีไฟเข้ามาถึงจะเกิดการเคลื่อนไปของลมนะคะ อย่างเช่น ที่มีการเปรียบเทียบ อาจารย์ท่านหนึ่งก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ชัดเจนไว้ว่า เปรียบเหมือนการที่เรา หุงต้มนะคะ แล้วสมมติเรา หุงต้มน้ำก็ได้ค่ะ หรือหุงข้าวด้วยเตาถ่าน เตาฟืนนะคะ การที่เราใส่ฟืนเข้าไป ฟืนในเดิมเขาก็เป็นธาตุดินของเขาใช่ไหมคะ ก็เปรียบเหมือนอาหาร ฟืนเราใส่เข้าไป อ่ะ เกิดไฟเป็นเชื้อเพลิงนะคะ เกิดไฟตรงนี้ แล้วก็หุงต้มทำให้น้ำนั้นเดือด พอเดือดแล้วเนี่ยนะคะ จึงจะเกิดเป็น ไอน้ำเป็นควัน เป็นลม ขึ้นไปนะคะ ก็เช่นกันค่ะ สาเหตุของการเกิดโรคตรงนี้ โรคลมตรงนี้ก็คือนี่แหละ ตัวฟืนที่เราใส่เข้าไปมากเกินไปนี่แหละค่ะ ก็คืออาหารเนี่ยที่เรากินเข้าไปมากเกินไป ตามพระคัมภีร์ก็บอกว่าเช่นคนที่ชอบกินอาหาร อของหมักดองบูดเน่าใช่ไหมคะ หรือกินมากเกินไป กิน ผิดเวลาทำมีพฤติกรรมเดิมๆแบบนี้อยู่บ่อยๆนะคะ ก็ทำให้เกิดโรคตรงนี้ โรคลมนี่แหละค่ะ เช่นเดียวกับที่เปรียบเทียบเมื่อสักครู่ที่ว่าเราใส่ฟืนเข้าไปเนี่ย ใส่มากเกินไปไง พอกินมากอะ ใส่มากเกินไปก็เกิดไฟเกิดความร้อนมากเกินไป ก็เกิดลมมากเกินไป นะคะ อีกประการหนึ่งนะคะ นอกจากการที่ กินอาหารมากไป อิ่มมากไปบ่อยๆ กินของบูดเน่า ของที่ย่อยยาก บ่อยๆ อ่า ก็ยังมีอีกประการนะคะ ก็คือคนที่ ถูกร้อน และเย็น สลับกันแบบกระทันหันอยู่บ่อยๆนะคะ เช่นอะไรบ้าง เช่นคนทำงานออฟฟิศ หรืองานโรงงานบางประเภทห้องเย็น หรือ ออฟฟิศแต่อาจจะเป็นลักษณะเกี่ยวกับความเรื่องความบันเทิงค่ะ ที่ห้องตัดต่อห้องเทปอะไรพวกนี้เขาจะ ต้องใช้คือเครื่องมันทำงานทั้งวันใช่ไหมคะ พวกเนี้ย ดังนั้นเขาจะต้องอยู่ในอุณหภูมิที่ต่ำ แบบสิบแปดองศาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาเขาออกมากินข้าวค่ะ กลางวันนะก็ต้องออกมากินข้าวเนาะก็จะมากระทบความร้อนเพราะบ้านเราก็ร้อนมากๆเมืองไทยอะร้อนอยู่แล้วอะแบบสิบแปดแล้วเดินออกมาแบบ วันไหนร้อนจะจัดแบบ สี่สิบอะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็คือเนี่ยถ้าเจอแบบเนี้ยบ่อยๆอะมันก็ทำให้ลมทำให้ร่างกายเนี่ยแปรปรวนได้นะคะ ตามตามพระคัมภีร์นะคะก็เขียนไว้ว่าลมเกิดขึ้นในทิศเบื้องต่ำคือลมอัมพฤกษ์และลมอัมพาตทั้งสองนี้บังเกิดแต่ปลายแม่เท้าไปตราบเท่าเบื้องบน ทำให้หวาดหวั่นไหวไปทั่วทั้งหกสรีระกาย หกสรีระกายตรงนี้น่าจะหมายถึง ลมหกประการที่ในร่างกายเรานี่แหละค่ะที่พูดเมื่อกี้ก็คือมีอะไรบ้างคะก็กุจิสยาวาตาโกฏฐาสยาวาตาอุทังขมาวาตาอโทขมาวาตา อาสาสะปัสสาสะอัคคะอามังคานุสาริวาตานะคะพวกนี้ ทำให้หวาดหวั่นไหวไปทั่วทั้งหกสรีระกาย ย่อมถึงแก่พินาศเป็นอันมากลมอัมพฤกษ์และลมอัมพาตทั้งสองนี้เป็นที่ตั้งแห่งฐานลมทั้งหลาย อันบังเกิดขึ้นได้วันละร้อยและพันครั้ง ถ้าลมทั้งสองระคนกันแล้วเมื่อใดรักษาเยียวยายากนัก เพราะอาศัยลมอันหนึ่งชื่อหทัยวาตะ เกิดขึ้นในน้ำเลี้ยงหัวใจ บุคคลใดจะตายลมหทัยวาตะก็เกิดขึ้นในขณะนั้น ก็ น่าจะตีความได้ว่าเป็นลักษณะของหัวใจวายนะคะระบบ การทำงานวาตะใช่ไหมคะระบบลมในหัวใจล้มเหลวแล้วเนาะก็คือหัวใจวายก็เสียชีวิตนะคะ ในบางจุดเนี่ยนะคะ ก็เป็นการถ่ายทอดตามความเข้าใจ ที่เจนเข้าใจอะนะคะ ดังนั้น ถ้ามีใครเข้าใจเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็สามารถเสนอเสนอแนะ นะคะ แสดงความคิดเห็นได้ เพราะความรู้ทุกอย่างบนโลกนี้นะคะ มันมีมันมันไม่ใช่สัจธรรมอะค่ะ อะไรที่มันไม่ใช่สัจธรรมดังนั้นมันเปลี่ยนแปลงได้อยู่เสมอ วิทยาศาสตร์ที่เราค้นคว้ากันมาทุกวันเนี่ยนะคะ วันหนึ่งปีหนึ่งสองปีสามปีสิบปีข้างหน้าเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกวันใช่ไหมคะ ถ้าใคร เคยศึกษาธรรมะนะคะ แล้วอาจจะได้ยินคำว่าใบไม้ในกำมือ นะคะ ก็คือครั้งหนึ่งที่พระพุทธองค์ ตรัสรู้และจะนำมาถ่ายทอดเนี่ยนะคะ พระองค์ก็บอกว่าสิ่งที่พระองค์นำมาสอน พวกเราเนี่ย เป็นเพียง ใบไม้ในกำมือนะคะ พระองค์ถามว่า พระองค์หยิบใบไม้มาแล้วถามว่า ใบไม้ในป่ากับใบไม้ในกำมือเนี่ยอันไหนมันมากกว่ากัน นะคะ ก็คือใบไม้ในกำมือมันน้อยกว่า พระองค์บอกว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยเท่ากับใบไม้ในป่าเนี่ยแหละค่ะ แต่ สิ่งที่พระองค์นำมาสอนเนี่ยมันคือเพียงใบไม้ในกำมือที่ เป็นทางที่จะทำให้สัตว์โลกเราเนี่ยนะคะพ้นจากวัฏฏะสงสารนะคะ ก็คือเนี่ยมรรคแปดอริยสัจสี่ตรงนี้ ที่จะนำเราสู่ความหลุดพ้น ส่วนความรู้อื่นๆที่มีในโลกเนี่ยมากมายเลย พระองค์ไม่ได้นำมาสอนเพราะว่ามันไม่ใช่ ทางที่จะไปสู่ความพ้นทุกข์ แต่ไม่ใช่พระองค์ไม่รู้ ไม่ใช่ว่าความรู้เหล่านั้นไม่มีนะคะ ดังนั้น ก็ไม่อยากให้เรา ลบหลู่ ความรู้ของผู้อื่นนะคะ ซึ่งบางทีเราไม่รู้ นะคะ